ใครที่ไป Hongkong มองหาโรงแรมที่โลเกชั่นเลิศๆติด MTR นะคะ แนะนำเลยค่ะ Dash Living นะคะ ในห้องนี่คือแบบจะบอกก่อนเลยว่าอันนี้เราจองเป็น Superior มานะคะ ห้องกว้างขวางมาก แต่ว่าไม่มีสายฉีดตูดนะคะ สบู่แชมพูครีมนวดผมมีครบผ้าเช็ดตัวก็มีให้อย่างที่บอกค่ะ เตียงคือเล็กมาก ถ้าไม่รักกันพอนี่ไม่แนะนำให้นอนเตียงไทยเป็น Superior นะคะ เนี่ยค่ะ ในห้องก็จะมีน้ำดื่มให้วันละ 2 ขวดนะคะ กระเป๋า 28 นิ้วกางได้ 2 คนสบายๆ ไม่ต้องสลับกันปิดสลับกันเปิดนะคะ อย่างที่บอก ถ้าเกิดมาเนี่ยนอน 2 คนแนะนำให้จองเป็นแบบเตียง twin หรือจอง room type ที่เป็น deluxe ขึ้นไป เราพลาดจอง superior เป็น double มาคือนอนน่ะติดกันเป็นปาท่องโก๋หายใจก็ยังได้ยินเสียงหายใจของลมหายใจของกันและกันเลยอะด้านนอกนะคะนี่ค่ะกว้างขวางมากอยู่ตรงข้ามโรงแรม Oasis นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือเป็นแบบพื้นที่หน้าโรงแรม ด้านในก็เป็นแบบ front desk นะคะ ก็จะมีพนักงานคนสองคนน้อยแต่ว่าให้บริการครบทั่วถึงแล้วก็สุภาพค่ะ ลิฟต์ชั้นล่างเนี่ยมีอยู่ 2 ตัวนะคะ ด้านล่างไม่มีห้องน้ำนะ ในโรงแรมคือหอมมากเพราะว่าเขาเป็นโรงแรมปลอดบุหรี่100%และอีกหนึ่งอย่างที่เลือกโรงแรมนี้เพราะว่าเขาไม่มีพรมในห้องค่ะ ด้านนอกก็จะมีคิวแท็กซี่นะคะ เรียกได้สบายๆเลย ออกไปตามถนนก็คือเป็นย่านของกินค่ะเยอะมากๆ ไม่มีอะไรกินกินไม่ได้ก็กิน Mcdonald's นะคะ ร้านสะดวกซื้อก็มีครบนะคะ ทั้ง Circle K แล้วก็7-Eleven ร้านสะดวกซื้ออย่างอื่นก็มีร้านขายยาก็มีนะ คือเป็นโลเกชันที่เลิศมากๆอ่ะ เดินจากสถานี MTR Tsim Sha Tsui แค่ 3 นาทีเองอ่ะ แนะนำเลยนะคะโรงแรมนี้ แล้วถ้าเราจะไปเที่ยววันเช็คเอาท์อ่ะเราก็สามารถฝากกระเป๋าไว้ตรงข้างล่างได้ด้วยนะคะ ได้ทั้งวันเลยค่ะ ไม่มีค่าบริการ